วงกตเรื่องเฮี้ยนหลังห้องตอนน้องตอนต้น ห้องผ่าตัดนะห้องผ่าตัด นี่ทำไมมานั่งคนเดียวล่ะ มีอะไรหรือเปล่า หนูมาเฝ้าแม่ของหนูผ่าตัด น้องในท้องของแม่ กำลังจะตาย เรื่องโชคร้ายแบบนี้ที่ไหนๆก็มี ไม่ใช่หรอก ทุกอย่างเป็นความผิดของหนู บ้านของหนูอยู่กันสามคน พวกเราอยู่กันแบบมีความสุข แต่จริงๆแล้วหนูรู้สึกเบื่อ หนูเป็นเด็กคนเดียวในบ้าน ไม่มีเพื่อนเล่นเลย แต่วันหนึ่ง แม่ก็บอกพ่อว่าแม่กำลังจะมีน้อง ใช่ไอ้ชโย หนูจะมีเพื่อนแล้ว แต่จริงๆเลย แต่วันหนึ่งแม่ก็บอก แม่ไอ้เอา ถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้เอย ถ้าเป็นผู้ชายหนูจะจับ ทำดาบให้น้องเอยอะไร จะทำดาบให้น้อง ถ้าเป็นผู้หญิงจะจับน้องแต่งตัว ตายแล้วซื้อของกินอะไรมา เยอะแยะ แหมที่รัก ก็ต้องบำรุงหน่อยสิ ครั้งนี้เราต้องดูแลเขาให้ดีนะ แต่ตั้งแต่ แต่ตั้งแต่มีน้องพ่อแม่ก็พูดถึงหนูน้อยลง พอคิดเลยแบบนั้นก็รู้สึกเหงา หนูไม่อยากเหลือตัวคนเดียว เมื่อคืนหนูจึงแอบเข้าไปในห้องแม่ น้องจ๋า น้องอยู่ในนั้นใช่ไหม น้องจ๋าพี่ขอร้องละ อย่าเกิดมาเลยนะจ๊ะ คุณเป็นอะไร จะเจ็บท้อง ลูกคนละลายไปทันทีเอา เอาเดี๋ยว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  เอาเวียแล้วเวียแล้ว อ๋อนี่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  พอพูดจบหนูก็ได้ยินเสียงจากนอกหน้าต่าง เอ๊ะ แม่แม่มาขายแม่แม่ เอ๊ะ น้องไม่เอามาขาย ใครมีน้องที่ไม่อยากได้มา เอา เอามา เดี๋ยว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  อ๋อดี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  ว่าไงสาวน้อยมีน้องมาขายไหมจ๊ะ จะดีเหรอคะ โอ้ยดีสิ เด็กพวกนี้ฉันก็ได้มาจากคนที่ไม่ต้องการทั้งนั้น เธอใช่คนเดียวที่จะจะมาขาย เมื่อไร จะขายซะเมื่อไร เอาเซ็นสัญญาตรงนี้ ก็ถือว่าซื้อขายสำเร็จ อ้าว เดี๋ยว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  เอาเออใช่ เดี๋ยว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  No เดี๋ยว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  อ้าวชิบหายแล้วกู เดี๋ยว ทำไมมันล็อกอ่ะ เดี๋ยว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 ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวย้อนกลับย้อนกลับ ไปย้อนกลับย้อนกลับ
ใช่ป่ะ
ฮะ
แม่ก็เรียกหลังมาในเช้าเลยในเช้าเลยนี่นะ
ฮะ
ในเช้าเลยนี่ป้าแต่ผมมาซักเช็ดเช็ดเช็ดแม่
ไม่รู้
ผมของฉันในเช้าเลยดิ
ผมไม่เรามันยังไม่ได้ส่งมาที่
ผมมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวอ่ะพอตีโกหกก็ได้วะจัง แต่ที่จริงยังไม่ได้ส่งมา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้